อะไรที่ ทำให้เรา มีความ สงบความสุขใจ แท้ๆเป็นผลดี คนที่ไม่ดี หรือเรียกว่าคนเลว คำว่าเลวนี่ก็ยาวกว่าหน่อย คนเลวก็ไม่รู้จะวิเคราะห์ว่าอะไร คนดีทำให้คนอื่นดีได้ คือหมายความว่า คนดี ทำให้เกิดความดี ใน สังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย ความเลวนั้น จะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก แต่เป็นไปได้ แต่ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี แต่ถ้าเอาความปรองดองเป็นเอก ก็เชื่อว่า เราจะทำอย่างไรยังไงก็ตาม ก็จะไม่เสียชาติและไม่เสีย ความสงบของ ส่วนรวม